สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเพชรบุรีนะครับ แต่อยู่ที่หาดอีกหาดหนึ่งที่ว่ามัน สวัสดีพี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เราอยู่อีกหาดหนึ่งชื่อว่าหาด
หาดเพชร
เพชรหรือหาดม้าน้ำ
หาดเพชรบุรี
คือเลยจากหาดปึกเตียนมาก็จะมีหาดเพชรแล้วก็หาดม้าน้ำเนี่ยนะครับผมนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปม้าน้ำเนี่ยแหละ
นี่ เราก็เลยเรียกว่าหาดม้าน้ำ
หาดม้าน้ำ อีกหนึ่งหาดนะครับ ที่ว่าไม่มีคนแทบจะไม่มีคนรู้จักเลยแทบจะไม่มีคนแวะเลยเพราะว่าบรรยากาศมันก็จะมีแต่แบบ มีแต่ชายหาดกับ รูปปั้นม้าน้ำเนี่ยนะครับ แต่ว่าชายหาดสวยนะ นี่ทางเข้ามานะครับ ก็จะไม่มีอะไรมีแต่รีสอร์ทอะไรปกติ
จอดปกติ
มีรีสอร์ทมีคาเฟ่ปกติ นี่นะครับสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นม้าน้ำ สองตัวต่างหากอยู่นะครับ ก็เลยเรียกว่าหาดม้าน้ำ ผมจะเรียกกันนะหาดม้าน้ำหรือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งเต็มๆก็คือเขาเรียกว่าหาดเพชร แต่เงียบๆครับหาดเพชรเนี่ยไม่มีอะไร แต่มีชายหาดถามว่าชายหาด
มันมีคนเล่นน้ำด้วย มีเด็กเล่นน้ำ
อุ้ยมีคนตกปลา
เฮ้ยมีปลาเหรอ
ไม่ใช่มั้ง มีคนตกปลาด้วยเหรอ นี่นะ
อ๋อเขามาค้างคืนตรงนั้นไงแล้วเขาเล่นน้ำเลย
อ๋อมีคนตกปลา
ใช่
นี่ใช่นะครับ เสียงลมธรรมชาติสุดยอดนี่ก็คือถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็นหาดชะอำแล้ว ใช่ป่ะ
ใช่หาดชะอำ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นหาดปึกเตียนทางนู้น
หาดปึกเตียนอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ ไม่มีคนตกปลาด้วยเหรอเชื่อนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหาดเพชร หาดเพชรจะเงียบๆอย่างเงี้ยแหละครับคนอื่นไม่ค่อยมาเป็นหาดที่ถูกลืมไปแล้ว หาดที่ถูกลืมไปแล้วของจังหวัดเพชรบุรีนะน้ำนะ
ใช่ ไม่มีใครรู้จักอ่ะ
พี่น้ำเขาไม่เคยมาสัมผัส บรรยากาศทะเลเท่าไหร่นะครับ เขาเลยหาดเนี่ยเขียนมาเพื่อ พอเจอทะเลเขาจะตื่นเต้นเก็บเปลือกหอยมั่งอะไรมั่งไปไว้ที่บ้านรกไปหมด
ก็ที่บ้านไม่มีอ่ะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศ หาดเพชรเฮ้ยน้ำก็ไม่ขุ่นนะน้ำเยอะนะช่วงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นคาเฟ่เป็นรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ย
สอง
ข้ามไม่ได้หรอ
ได้นี่ไง
ตัวทรายมันไม่ ตัวทรายมันโอ้ยได้อยู่ โอ้ โอ้เต็มเลย อ๋อมีนักตกปลานะครับตรงนั้นน่ะ มีคนมาตกปลาอยู่นะเนี่ยอ๋อตรงนี้ที่เรามองมาจากตรงนู้นเห็นว่าเป็นรีสอร์ทที่สามารถตกปลาได้คือตรงนี้นี่เอง เอ๊ะแต่จะมีตัวเปล่าไม่แน่ใจ ทะเลทางแถบเพชรบุรีอ่ะผมบอกว่ามันจะไม่สามารถตกปลาได้นะ นี่เป็นอีกที่หนึ่ง มีคนตกปลาจริงๆด้วยได้ตัวเปล่าไม่รู้ นี่ ดูน้ำใสป่ะ ดูหน่อย ลึกตรงนี้จะค่อนข้างลึก อุ้ย นั่นเล่นน้ำได้นี่น้ำไม่ขุ่นเหมือนในตรงอะไรนะ หาดเจ้าสำราญ
มันเดินลงมาถึงนี่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราเนี่ย
อุ้ย หอยอะไรวะเนี่ยน้ำขุ่นดิ
ปู
ใช่ปูเหรอเอาเปล่า
ปูลม
เนี่ยนะ
นี่พญานาคปะเนี่ย
เฮ้ยลองขุดดิน้ำเนี่ยรูเนี้ย มือควักเลย ได้ป่ะ ไม่เอาเดี๋ยว ปูอยู่แล้ว ไม่ต้องมาหาอะไรควักหรอก อะไรนี่เป็นคาเฟ่เป็นรีสอร์ทอยู่ ตรงแนวเนี้ยผมว่าถ้าไม่ทำแนวหินกันคลื่นนะเสร็จแต่ดูบรรยากาศแล้วนะครับทุกคน หาดเพชรนะครับหรือหาดม้าน้ำ หาดเพชรหรือ
มันหายไปไหนอ่ะ
บางทีมันเป็นเพียงทะเลเปล่า
มันไม่มีตัวมันหายไปไหนแล้ว
มันลึกมันลึก มันลึก เฮ้ย อ๋อนะเป็นรีสอร์ทเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยว่าตกปลาได้ปะ เราเดินไปดูตรงนั้นบ้างดีกว่า ทางเข้ามาจากหาดม้าน้ำหรือหาดเพชรเนี่ย ไม่มีร้านขายของนะครับมันก็เลยแบบว่าเงียบไปตรงนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีคนแวะเข้ามาเลยอ่ะ แต่ถ้าถามว่ามาแวะมาชมบรรยากาศหรือมา กางเต็นท์อะไรผมว่าได้นะเนี่ยถ้าน้ำมันไม่ขึ้นมา
แต่ทางเข้าเขาอะสะดวกสบายเรียบถนนเรียบปึ๊ดเลย
แล้วก็มีบ้านร้างอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพาไปดูบ้านร้าง บ้านร้างหาดม้าน้ำไม่ต้องกลัวนะครับ มี ตรงไหนที่มันไม่มีคนมาเที่ยวมันก็จะร้างๆไปล่ะนะ
อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก ยังไม่ร้อน
อากาศดีครับ ถ้าฝนช่วงนี้มันพายุเข้า อุ๊ยตายแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นก็ตกปลานะ ว่าได้ตัวป่ะ ก็น่าจะมีตัวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาตกปลาตรงนู้นนะครับ หาดเพชรมันก็สั้นๆนะไม่มีอะไรนะเงียบๆแต่มีรีสอร์ทนะครับ มีห้องเช่ามีห้องพัก เขียนป้ายว่าห้ามบุกรุกด้วย เดี๋ยวเข้าไปขอดูว่าตกปลาดีกว่าได้ตัวป่ะ ตรงหาดเพชรก็จะมีรีสอร์ทนี้ด้วยนะสามารถมาเช่าได้ตกปลาได้นะว่าน้ำมันขึ้นน่าจะขึ้นตรงนี้อุ้ยน้ำลึกนะเนี่ยถ้าน้ำมันขึ้นมาถึงเนี่ย ลึกนะเนี่ย เพราะมันเว้าลงมาเยอะเลยอ่ะ
ถึงคอเลยอ่ะ
โอ้มีหน้ามันถึงมีปลาเยอะคนนึงก็นิยมมาตกปลาตรงเนี้ย มาเช่ารีสอร์ทตกปลา เออ ก็ดีนะ อ๋อตรงนี้มันลึกมากเลยเนี่ย นี่เราเดินมาจากตรงนู้นนะ
หัวเลยนะ
อ๋อมีคนตก น้ำไม่ต้องเข้าไปดูหรอกเพราะว่ามันเป็นรีสอร์ท คงได้ตัว
ถ้าน้ำขึ้นอ่ะมิดหัวเลย
ขนาดพี่น้ำยืน <laughs> เสมออันนี้ยังเตี้ยอันนี้เลยนะ เพราะมีมิดหัว
ถ้าน้ำขึ้นถึงนี่จบเลย
นี่ดูบรรยากาศเอานะมีถ้าใครว่าแบบมาก็มาได้นะแต่ว่ามันไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรนะ
ใช่ต้องเตรียมของมาเองไง
ใช่ ไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรเลยแต่มีห้องพักให้เช่า
ไม่มีของกินเลย อ่ามีรีสอร์ทมีห้อง
มีคนมาแวะเที่ยวได้แต่ว่าถามว่า นั่งกินอะไรก็กลางแดดอะ
ไอ้นี่ไงเหมาะสำหรับ เซียนเบ็ด
ถ้าตกปลาทุกที่ต้องมีคำว่าตกปลา
มาตกปลา <laughs> เนี่ยเห็นไหมก็ตกกันเยอะแยะ
ใช่ มันต้องมีตัวอยู่แล้วเพราะมันเป็นหาดที่ลึกมากลงมาอย่างเนี้ยนะ ลงมาเนี่ยปื๊ดแล้วก็ลึกลงมาอย่างนี้เลย
ลาดชันเลยอ่ะ
ใช่
เซียนเบ็ดอะหยุดงานหลายๆวันแบบหยุดยาวไม่รู้จะไปไหนก็มาเช่านอนที่นี่ได้แล้วก็ตกปลา ทำกินได้เลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนลงหาดแล้วกันครับว่ามันจะมี บ้านนี่เหมือนเดิม
บ้านล้างบ้านล้างเดี๋ยวพาไปดู
<laughs> บ้านร้าง ที่นี่บ้านร้างจะเยอะเพราะว่า บ้านร้างคือบ้านที่ไม่มีคนอยู่นานๆแล้วมันจะรกร้างอ่ะ
ใช่
แต่ว่าถามมีเจ้าของไหมมีนะครับผม มีเจ้าของอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่มีคนมาเที่ยวคนที่มาซื้อไว้หรือว่าให้คนเช่าก็ จะไม่ค่อยมี
มันก็เลยกลายเป็นเงียบสงบไปเลย
เงียบสงบแล้วไม่มีคนมาเที่ยวอีกเลยต้องใช้คำว่า หาดม้าน้ำเนี่ยหรือหาดเพชรเนี่ย เป็นอีกหนึ่งหาดที่ไม่ค่อยไม่มีคนแวะเข้ามาผ่านมาแวะเข้ามาเลยถึงมันจะเป็นทางผ่านไปชะอำก็ตาม อีกนิดเดียวถึงชะอำแล้ว ไม่มีเลยจริงๆบอกตรงนะไม่มีเลย นะ แต่ถ้าถามแวะมาตกปลามาถ่ายรูปมาชมวิวมาเดินอะไรเงียบๆเย็นๆมืดๆมาได้
อืม
มาส่องปูส่องปลาได้
อันนี้ เขาทำกั้นน้ำเหรอ
นี่ทำกั้นน้ำ ถ้าไม่ทำกั้นน้ำอยู่ไม่ได้
อ่ะเขามาขุดหอยเหมือนเราเลยขุดปูเหมือนเรา
แวะมาเดินเล่นอะไรอะได้นะแต่ว่า ไม่เดินนะ นี่นะครับหาดม้าน้ำ ทางเข้าจะเป็นม้าน้ำสองตัวเลย ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณบนนะครับที่เราจะเดินลงไปหาดม้าน้ำทางนู้น นะ ก็จะมีรีสอร์ทมีอะไรนะครับผม มีห้องพักมีหาดเพชรรีสอร์ทเดี๋ยวได้มีตามป้ายแล้วก็จะมีบ้านร้าง บ้านร้างคือทำไมก็ดูบรรยากาศเลยครับว่าทำไมมันถึงไม่มีคนมาเที่ยวเลย น้อยมากๆอ่ะ มีป้ายติดขายที่แปลงนี้ได้ไหม นี่คือ อดีตอาจจะเป็น สวนสาธารณะ เห็นไหมมีแต่ที่รกร้างนะครับผมแล้วก็จะมีบ้านร้างอยู่ตรงนั้นด้วย ให้ดูนะครับว่าบรรยากาศล่าสุดของหาดเพชรรีสอร์ทนี่ปัจจุบันเนี่ยปี68เนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมถึงไม่มีคนมาเที่ยวหรือให้ดูบรรยากาศว่าเพราะเหตุใด คนถึงไม่ค่อยแวะมาเที่ยวเห็นไหม ก็มีร้านอาหารเล็กน้อยนะครับ บ้าง ที่เรามาเนี่ยก็คือทางนู้นจะเป็นหาดเพชร ทางนู้นเป็นหาดเพชร ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะไม่น่าจะเป็นคนนอกก็น่าจะเป็นแบบคนพื้นที่เปิดบ้านตัวเองเปิดเป็นร้านอาหาร รอนู่นเลย เห็นไหมก็จะไม่ค่อยมีคนเห็นปะขายหมดอะโฮมออฟฟิศ มีป้ายขายเต็มไปหมด นี่เราเดินขึ้นมาจาก ทางซอยที่เราเลี้ยวลงไปตรง หาดม้าน้ำเมื่อกี้นะครับหาดเพชรนั่นแหละ บ้านก็น่าจะเป็นคนพื้นที่มากกว่า ถ้าคนอื่นก็ไม่น่าจะมี อันนี้เป็นศูนย์นะครับเดอะบูศูนย์เยาวชนและบุคลากร บางบ้านก็ปรับปรุงนะครับ เตรียมขายเตรียมให้เช่า บางหลังก็ล้างไปเลย ก็โอเคครับ แค่นี้แหละหาด
เพชร
เพชรหรือว่าหาด
ม้าน้ำ
นะครับผมที่เป็นทางผ่านอีกหน่อยเดียวชะอำอ่ะไม่กี่โลในชะอำแหละ
เลยไปนิดเดียว
แล้วก็เลยปึกเตียนมานิดนึงหาดปึกเตียนแล้วมาถึงหาดปึกเตียนที่เป็นบ้านร้างหาดนางยักษ์ที่เราทำคลิปไว้ แล้วก็มาถึงหาดเพชรหาดม้าน้ำเนี่ยก็บรรยากาศล่าสุดก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าเพราะอะไรนะครับคนถึงไม่ค่อยแวะมาเที่ยวนะครับไม่มีคนแวะมาเที่ยวเลยอีกหนึ่งหาดที่ถูกลืมไปเลยของจังหวัดเพชรบุรีถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวมาชมบรรยากาศก็มาเงียบๆดี แต่มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะ มีอะไรให้พัก
ก็มีหาดทรายปกติหมายถึงว่าจะพาเด็กมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยได้
ได้นะครับผมแต่ว่ามีร้านค้า เยอะไหมไม่มีแต่บ้าน
เสบียงอาหารก็คือเตรียมมาเองได้เลย
แล้วก็มีร้านโชห่วยนิดหน่อยมีร้านส้มตำก็คือเป็น
อ่า
คนพื้นที่ก็จะยังอยู่ถ้าคนนอกพื้นที่ไม่มีใครเข้ามา หรือถ้านักท่องเที่ยวใครเห็นคลิปนี้ก็ลองแวะมาดูนะครับบรรยากาศดี
อืม
หาดม้าน้ำนี่บรรยากาศดีเลยผมชอบเลยมันเงียบเหมือนกับหาดเจ้าสำราญหาดปึกเตียนหาดอะไรแหละแต่มันเป็นทางผ่านที่ถูกลืมมากกว่าสองหาดไม่มีใครมาเที่ยวอีกแล้ว นะครับเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะโอเคแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ